สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Oh My Game นี่ก็มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
Oh my game
วันนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่สิ คือที่จริงอะ
อยู่กับหนูแว่นกับหนูเมย์อะไรหรอ
เมย์ไม่ต้องรีบมาก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อยากให้เห็นอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ได้ คือไม่รีบมาไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันสั่นคลอน <laughs> รู้สึกว่าไม่มีความมั่นคง
ทีมงานเอาเลื่อยมาตัด
เรา เราต้องรีบประกาศความมั่นคงของตัวชีวิตเราก่อนอะแต่ว่า
เอาเข้าเรื่องของเราวันนี้
กลับมาอยู่กับรายการ Oh My Game เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นหน้าเดิมแบบนี้แหละค่ะ หนูเมย์หนูแว่นนะคะ อยู่ด้วยกันเจอกันทุกวัน
นะครับผม ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็รีรันทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วหรือถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยไม่สะดวกดู rerun มีอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะดูผ่านทางด้านของ
ยูทูบ ดอท คอมได้
YouTube ได้นะคะ The Playpark Channel นั่นเอง
Search The Playpark Channel ครับผมแล้วก็หากใครมีอะไรแนะนำติชมก็สามารถเข้า
ใช่แล้ว
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Asiasoft นะ
Yeah
โอเค วันนี้เรามีอะไรกันบ้างน้องเมย์
<laughs> พูดไฮไลท์ดีกว่าพูดไฮไลท์ของเราดีกว่า
<laughs> ไฮไลท์ของเราครับอาทิตย์นี้
วันนี้เนี่ยเราจะได้พูดคุยกับแชมป์โลก
แชมป์โลกครับ
Ragnarok Online
ก็คือรายการ RWC ฮะ Ragnarok World Championship ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่
ใช่แล้ว
ห้า จากการแข่งขัน แปด ครั้ง
ถูกต้องคือมีแข่งมาแปดครั้งเนี่ยไทยเราได้เป็นแชมป์ถึงห้าครั้งเกินครึ่ง
โอ้
นี่เป็นไงล่ะ
เรามาพูดคุยมาเจาะลึกกัน
ไหนๆเอามาแล้วอย่างที่เราบอก
เอาให้คุ้มครับ
เวลาเราเชิญใครมาเราอย่ามาใช้แค่ ช่วงสองช่วง
จ่ายค่าตัวไปแล้ว
เสียตังค์จ่ายค่าตัวไปแล้วมันต้องใช้ให้คุ้มอยู่ต่อกับช่วงที่สองเลย
ลุยเกมลุยเกมวันนี้ฮะ จะให้น้องๆ แชมป์โลกล่าสุดของเราเนี่ยฮะผม
อ่า
ไอสมัยที่ห้าเนี่ย มารีวิวเกี่ยวกับเกม Ragnarok Online หนึ่ง
ใช่มารีวิวตัวละครมารีวิวต่างๆคือพูดง่ายๆคือใช้งานเขานั่นเอง
นานเลยแหละครับ
เราไม่ต้องเราไม่ต้องเหนื่อยส่วนช่วงที่สามคุยเล่นเม้นเกียนขอบอกว่าชอบมาก
ครับผม Topic นี้คือ
ประเด็นคือดวงหรือฝีมืออันไหนสำคัญกว่ากัน
โอเค เดี๋ยวไปดูช่วงแรกกันดีกว่าน้องเมย์
เย้
โอ
ก้ลับมาแล้ว
ครับ
นะคะช่วงแรกของเรา
ตอนนี้ ดูคึกคืนเลย
คือคือเหรอ ดูหน้าเขาเครียดนะ ดูเขาไม่ค่อยคึกคืน
เฮ้ยเขาผ่านความเครียดมาแล้วเขาชิงแชมป์โลกมาแล้ว
พี่แว่นยี่ดูพอบอกดูแล้วเขาขยับออกอ่ะ ดูความห่างดิเฮ้ยไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
อ๋อ ใกล้ชิดใกล้ชิด
เออใกล้ชิด
โอเคครับ ต้อนรับทีมแชมป์โลก Ragnarok ปีล่าสุด
ปีล่าสุดเลย
ทีม NON APPEARANCE ครับผม
Non appearance
สวัสดีครับ
ยา
นี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวมา
สวัสดีครับที่จริง เดี๋ยวที่จริงมีมีเจ็ดคน
มีเจ็ดคน
แต่วันนี้เพื่อนเลิกคบกันไปหมดแล้ว เพราะว่าหารตังค์ไม่ลงตัวนะ
พอได้แชมป์ปุ๊บใช่ป่ะ
เออ
อีกสี่คนไปไหนอะคะ
ทำงานครับส่วนใหญ่ทำงานครับ
ทำงานอ๋อนี่ไม่ทำงาน
แล้วนี่คือไม่มีงานทำ
อะไรนะครับ
คือนี่ที่มาคือไม่มีงานทำ
อันนี้คือน้องๆก็เรียนอันนี้เรียนอยู่ครับอันนี้ก็เพิ่งเรียนจบ
ผมเพิ่งเรียนจบครับ
ส่วนผมก็ธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วครับ
อ๋อเพิ่งเรียน อ๋อเจ้าของกิจการไม่จำเป็นต้องไปเนี่ยต้องบอกว่าแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างวันนี้ที่เราจะได้มาคุยกับแชมป์เนี่ยจริงๆเราเขามีการแข่งขันมาแล้วถึง
อ๋อเจ้าของกิจการ แปดครั้ง ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ได้แชมป์ถึงห้าครั้งแต่ทีมน้องๆเนี่ยทีมทีมเนี้ยได้แชมป์สี่ครั้ง
ห้าครั้ง คือไม่คิดจะแบ่งแชมป์ให้ใครเลยเหรอ
โอ้ ยแบ่งทำไมตังค์
เออใช่ครับ
เออเนาะ
สี่ครั้งก็สี่แสนครับ
ฟังนะ
จ้า
วันนี้ได้แล้วเดี๋ยวคนเลี้ยงข้าวแล้วเออสบายสบายสบายอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนละกัน
ให้แนะนำตัวแล้วกันนะฮะ
ชื่ออะไรกันบ้าง
เอ่อชื่อดูครับ
ลุกในเกมชื่ออะไร
ดิซซี่ ชื่อออนครับ ชื่อในเกมกบเคโลครับ
ออน
ผมก็อ้นครับชื่อในเกมก็ง้องแงครับ
ถามแต่ละคนดีกว่าว่าเล่นอาชีพอะไรกันบ้าง
ในตอนแข่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
เล่นอาร์บิชอปครับคือ
อาร์คบิชอป
พีทสมัยเก่าอย่างตัวผมเล่นสกอร่าครับ
ดิซี่ค่ะ
เล่นเล่น Rune Knight ครับ Rune Knight กับ Mechanic ก็ถ้าเกิดเป็น Rune Knight ก็คือจะเป็น Lord Knight ครับ
ลอร์ดไนท์
อ่าฮะ
อ่าแล้วอย่าง Mechanic ก็จะเป็นพ่อค้าครับ
เป็นพ่อค้าด้วย
ตัวที่เป็นทำ damage หลักๆนี่เป็นอาชีพอะไรนะ
ก็ชูล่าครับชูล่า
ชูล่า
ชูล่า
ชูล่าอย่างอย่างผมอย่างเอ่อ
มอง
Rune Knight ของผมก็เป็นตัวตัว damage เลย
ทำได้ด้วย
เป็น damage ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับคือ damage damage คือต้องคุมตลอด
อือหือ
ทำให้เกมเขาเดินช้าช้าลงตลอด
ครับผม
ในในเจ็ดคนนะคะอันนี้มีสามอาชีพนี้แล้วแล้วอีกสี่คนอาชีพหลักๆที่ควรจะต้องมีจริงๆสำหรับในการแข่งขันที่แบบสำคัญมากๆเลยอะมีอาชีพอะไร
ตอนนี้มีสามละอะ
อ่าก็อย่างที่ยังขาดก็ยังขาดชูล่าชูล่าก็คือพวกแชมเปี้ยนม
เออ
ครับ
องอะไรเงี้ยครับก็คือ
อือหือ
ตัวตัวต้มเดียวตายอ่ะ
เป็นนาย อ่าใช่ครับใช่ครับแล้วก็ Paladin Paladin ก็พวก Crusade
พาดีนี่จะถึกกว่าโอนอีกใช่ป่ะ
อ่าคือจะเป็นคนคอยรับ damage ของทุกคนครับคือเขาจะเป็นแบบคนแบบ
คือ
รับแทนเพื่อน
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยโวเขาเรียกว่าวีโว
ดีโวดีโว
เป็นคนมีน้ำใจอะรัก
อาใช่ครับ
ร้อยสายร้อยสายแล้วก็
เพื่อน เออ
ไปไหนไม่ได้
<laughs> ใช่แล้วอีกคนหนึ่งก็จะเป็น Minstrel ครับก็คือ Bard นั่นเอง
อ่าว่ะ
อ่าที่คอยทำให้
อืม
skill เพื่อนไหลลื่นขึ้น
อ่า
คือทั้งหมดมีความสำคัญ
ลดลด delay
ใช่ครับคือมันมันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดครับ
มีส่วนสำคัญหมดทั้งหมด ก็ต้องเล่นให้แบบว่าตามแผนให้ได้ประมาณ
ต้อง
ใช่
นี้
เป๊ะ
ตัวหนึ่ง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ตัวตัว
วิซ่าอ่าวิซ่า
คอยเบรกเกม
ตัวสับ คอยเบรกเกมก็คือวิสา
ครับ
อืมอ่ะถามถึงการแข่งขันบ้างดีกว่าไปแข่งเนี่ยเขามีกันทั้งหมดกี่ประเทศที่ไปแข่ง
ฮะ
ปีนี้เอ่อปีนี้จะน้อยกว่าทุกปีอ่ะ
ฮะ
ก็จะเหลือแค่วันนี้ก็หกประเทศแล้ว
หกประเทศ แล้วประเทศไหนแบบน่ากลัวที่สุด
มี ก็ต้องเป็นเจ้าต้องเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเพราะเขาเป็นแชมป์แชมป์เก่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่นับเรานะ ยิ
มีการวางแผนกันยังไงอะคะแบบว่าในการแข่งขันมีการรับมือ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ก็
รับ
อาจอาจจะไม่ไม่ต้องบอกหมดก็ได้เดี๋ยวรู้กันหมด
เออ
อ่า
ไม่ทันแล้วเขาก็ปล่อย
นิดหน่อย
อ่า
คงปล่อยคลิปกันไปหมดแล้วเขารู้กันไปหมดแล้ว
เฮ้ยผม
คิดเพียบเลย
พี่พี่พี่เชื่อว่ามีเยอะแผนเขาอ่ะ
อ่าใช่ครับถามถามเคล็ดลับก็มันไม่มีแล้วปิดอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วก็คือ
เออเคล็ดลับเคล็ดลับ
อ่ะ
เราว่าแผนการของผมก็คือหลักๆก็คือเหมือนที่ test กันก่อนก็คือบุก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 แล้วเมื่อ
เป็นเป็นฝ่าย aggressive เข้าหา
ใช่ใช่ก็คือแบบบุกผมบุกอย่างเดียวอะครับคือสไตล์การเล่นของทีมผมจะเป็นแบบบุกเน้นบุก
อืม ดันไว้ก่อนดันไว้ก่อน
อ่าเอไอ
แล้วแล้ว
อ่า
แล้วมันต้องมีจังหวะละวะที่แม่งต้องพลาด
อ่าใช่แล้วคือแบบพอไอ้ฝั่งตั้งรับมันตั้งรับได้ไม่ดีมันก็จะพลาด
อย่างนี้ใช่ป่ะ อ๋อบางทีมันเราถอยเนาะ
ล้นนะครับเราท็อป
ถอยแล้วแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งบุกเหลือเกิน
อ่าใช่แล้ว
ติดกำแพง
ติดอ่า
เออ
ถอยติดถอยแล้วติด
ติดกำแพงปุ๊บบางทีหลุดหลุดแลนนิดนึง
ออกไม่ได้
ใช่แล้วพอพอเล่นกับ
ไม่ได้
โดนวิสากัดอย่างนี้อ่า
ใช่แล้วพอเล่นกับญี่ปุ่นเราบุกเขาแล้วเราบุกพลาดเราแพ้เขาสองแมตช์ติด
อ๋อในรอบที่เป็นเออ
ในรอบ special match
ในรอบ special match ใช่ครับก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนแก้ไขกันใหม่โดยที่ว่าเอาละในเมื่อมึงชอบบุกนักใช่ไหมอ่ะกูกูตั้งรับให้ก็ได้ผมก็เลยเปลี่ยนมาตั้งรับแทน
อืม special อืมเปลี่ยนจากการแบบเป็นฝ่ายบุกมาเป็นฝ่ายรับแทน
ใช่แล้วเขาก็เข้าแผนเราหมดเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าได้พูดคุยกันแบบนี้ได้รู้ถึงเทคนิคที่เขามาเผยกันแบบนิดหน่อยประมาณนี้
อาจจะไม่ลึกมากอ่า
อาจจะไม่ลึกมากก็ได้พูดคุยกันสนุกสนานแบบนี้แต่เดี๋ยวช่วงหน้า ลุยเกียร์ลุยเกม
กับ Ragnarok
เอามาแล้วอย่างที่บอก
ใช่ครับผม
มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว
เราจะรีวิวอะไรนั้น ตัวละครตัวไหนนั้น เดี๋ยวต้องติดตามชมในช่วงหน้าครับผมลุยเกมลุยเกมครับ
รู้ยังแวนักรบอนิเมะเอลซอร์เตรียมวอร์มคีย์บอร์ดกันไว้ให้ดี เมื่อไอชาคลาสใหม่กำลังจะมา กับลุคใหม่สุดเสียวเปรี้ยวซ่า Dimension Witch นักเวทสาวสายบูกับ skill โจมตีระยะประชิดที่พริ้วกว่าเดิม พร้อมกระหน่ำ combo ด้วยคาถาสุดชิค เจอกันแน่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ รู้ยังแม่กลิ่นอายความยิ่งใหญ่แห่งเกม Online กำลังจะกลับมาใน Ragnarok Mobile สุดยอดเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบบนมือถือ ให้คุณพกพาความมันระดับตำนานไปเล่นได้ทุกที่เลย การันตีด้วยยอดดาวน์โหลดกว่า สาม ล้านครั้ง เปิดทดสอบทั้งในระบบ Android และ iOS หกถึงเก้า มกราคมปีหน้านะจ๊ะ
ช่วงนี้ฮะแนะนำอาชีพใหม่
ช่วงนี้อ่า
ใช่ไหม
เราจะไม่ได้ไปเรียนที่ไหนนะบ้างเราก็แบบเรียบร้อยบ้าง
ไม่เกรียน วันนี้ขอมีสาระหน่อยหก
มีสะ หรอ <laughs> หกอาชีพใหม
หกอาชีพใหม่ใช่ไหมแต่เราจะเลือกมาสามอาชีพที่เขาเรียกว่าฮิต
่
ที่สามอาชีพนี้น่าจะเป็นอาชีพหลักที่คน
คือเป็นอาชีพที่จำเป็นจำเป็น
อ่
ใช่ครับ
ที่จะต้องมี
า อะไรบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ย
ไม่มีไม่ได้
อ่าก็มีอาชีพนิน Ninja
นี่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 
แล้วก็ SoulLinker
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 Gunslinger
แล้วก็ Gunslinger
ตามอาชีพที่สำคัญ
ที่น่าจะสำคัญนะครับผมกับกับ
อืม
patch นี้แล้วก็พอดีเลยเนาะสามคนเลย
ที่จำเป็น เหลือสามคนเออ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอาชีพนี้มีจะมีแนวทางการ up status ยังไงการนำเอาไปใช้ประโยชน์ว่าจะเก็บเวลหรือว่าจะไปเป็น guild war อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เล่นยัง ไงวิธีการเล่น
วิธีการเล่นเป็นยังไงจากแชมป์โลกของเรานะฮะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูเลย อ่า นี่ก็เป็นอาชีพแรกที่เราจะมาเจาะกัน
Ninja
นี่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 
<laughs> ครับผม
อาชีพนี้ยังไงอ่ะ
ก็
เราจะต้อง stat มันเป็นยังไงบ้างคะ
ขออนุญาตนะฮะอ่า
อ่า status ของอาชีพ Ninja นะครับก็ มันจะมีอยู่สองสายก็จะเป็นสายแลกเลือดหรือสายวิทย์นั่นเองกับ
อ่า
อีกสายหนึ่งคือสาย Int เป็นสายเวทครับอ่าวิทย์ใช้เป็น
ต่างต่างกันยังไงอ่ะอืม
skill มันจะเป็นสอง skill แยกครับว่าอย่างเวทก็จะใช้ด้านเวทอย่างเดียว
ครับ อือหือ
อย่างวิทย์ก็จะเป็นด้าน skill ที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆอาชูล่าของอาชีพ Monk
ต้ม
แต่ว่าไม่มี delay ครับใช่
หมัดเดียวตาย
อืม
ความ
อ๋อ
ไม่มี delay
รุนแรงพอๆกัน
ความแรงพอกันแต่ไม่มีขีดอย่างนี้ก็คือยกเลิกไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่สามารถใช้ได้เลย
อ๋อ
อืมส่วนอินก็คือ
ก็
อินเป็นยังไงอ่ะ
เป็นพวกสายเวทไป
ใช่ก็เป็นการ
ใช่ไหม
ก็ไล่เวทไป
ไล่ไล่ skill เวทออกมาโดยที่แบบเราจะไม่มี skill ของฝั่งวิทย์เลยอันนี้
จ้ะ
นะ
อันนี้ผมจะนับเอ่อจะ up up สายวิทย์ละกันพอดี
อือ
สายวิทย์
ตัวผมเองเล่น
หือ
อ่า
สายวิทย์
เพราะว่านี่
นี่จะได้ดู
ก็
แนะนำไว้ไงสายวิทย์
ดู skill tree ด้วย
อ่า
ความความแรงของ skill อยู่ที่เลือดของเรานะครับ
ยิ่งเลือดเยอะ
ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงยิ่งรุนแรง
อ๋อ
เกมนี้การที่จะเลือดเยอะก็คือบวกอ่า up วิท
อันนี้ก็เป็นอาการ up skill นะครับอ่าก็ผม
อ่าครับผม
up ข้ามเลยละกันมัน up สามารถ up ข้ามได้ก็จะไป up skill หลัก อันนี้คือ skill ที่ผมเรียกว่าเตะละกัน
เตะนะ
อ๋อฮะ
Killing Killing Strike อ่าครับ
Killing Strike
ก็
อัพเต็มเลยนะฮะ
ชา up เต็มเลยก็ใช้ควบคู่กับ Mirror Image
อืม
แล้วก็ Ninja Aura
เอาละเริ่มเยอะละเริ่มเยอะอเมจำได้ไหมเอาจูนหน่อย
Ninja ออร่า
และอันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
จูน
อะไรอะ
แต่เป็น skill หลบครับ skill หลบ
ออร่าสไตล์ออกไม่ใช่สองสองอันเราผสมกัน
อันนี้ผม up คร่าวๆก่อนที่
อ่า
อ่ะคร่าวๆประมาณ
ต้องใช้
ครับ
นี้ที่จำเป็นจำเป็นเนาะ
ใช่ครับ
จำเป็น การใช้ skill นี้เห็นบอกว่าต้องใช้ของด้วย
ใช่ครับอ่า item ก็คือ Shadow Orb ครับผม
Shadow
Shadow
Orb
อื
Oak
ม
อืม
อันนี้เราคือจะหามาได้จากไหนอะคะ
ซื้อจาก เอ็น พี ซี ที่เปลี่ยนอาชีพของ Ninja ครับ
นี่เอาเอ้ยเราจะเลือกอะไรดีระหว่างกระต่ายกับปอลิง
อ่าอันไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวโชว์นี่ต้องใช้ Ninja Aura ก่อนนะฮะ
ใช่ครับเสร็จแล้วก็ต่อด้วย Mirror Image
มีเลือกนี่
โอ้ยนี่นี่นี่
นะครับ
ตัวแมงม่วงละ
ตัวฟ้าเลย
พอเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับ
ม่วงหรือฟ้า
ตัวม่วงเหรอ
มาใช้ เราก็ต้องกลับมาใช้ Ninja Aura อีกทีหนึ่ง
อืมฮึ
เพื่อให้ skill ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นผล
อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วผมก็จะ
อืม
อ๋อ
เริ่มใช้ให้ดูว่า ความแรงมันอยู่ที่เลือดนะอ่า
นี่ ตอนนี้เราจะตีมอนที่โหดร้ายที่สุด
ตอนนี้เลือดอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบสาม
เลือด ใช่ครับอ่าผมจะเตะให้ดูว่าเตะปุ๊บ
นี่เราจะตีมอนที่เขาบอกว่าโหดร้ายที่
ก็เนี่ยครับก็ตกที่
โหดร้ายที่สุดในเกม
สามหมื่นหนึ่งพันห้า
สามหมื่น
เฮ้ย
ร้อยเจ็ดสิบ
นี่ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งอาชีพ
อีกหนึ่งอาชีพครับผม
นี่คืออาชีพ
SoulLinker
SoulLinker
โอเค SoulLinker ครับน้องอ้นครับ
ครับผมถ้าจะพูดถึงอาชีพนี้ก็ SoulLinker ก็คือคล้ายๆ Priest นะครับจะเป็นพวก support อ่า
Support
อ๋อสาย support
ซับ เป็น support ซะส่วนใหญ่ไม่มีโจมตีหรอกครับคือหลักๆก็คือจะเป็น
นะฮะ
support เน้นวิทย์ไว้ก่อนครับ
อ๋อในวิทย์ไว้ก่อน
ยังไงก็ต้องวิทย์ไว้ก่อนวิทย์
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่มาสายวิทย์อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วไม่ใช่สายวิทย์สายศิลป์คือเลือดให้ได้เลือดร้อยเพราะว่าจะกัน
<laughs>
stun ได้
ให้รวมให้รวมวิทย์ร้อยครับใช่ครับ
นะในเวลา
อ๋อรวมวิทย์
เหมือนกัน
ในเวลา guild war เพราะตัวเนี้ย
ร้อย อือหือ
มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ามันเป็นตัว support ก็คือต้องให้เลือดเยอะแล้วก็กันมึนก็คือเพื่อจะให้ใช้
อือหือ
skill ได้ต่อเนื่องก็คือสูตรคำนวณก็มีอยู่ว่าถ้าเกิด DEX หนึ่งเท่ากับ INT สอง
Dex หนึ่งเท่า
เฮ้ย
Int สอง
เริ่มยากแล้วมีคำนวณ
ใช่ครับ
เอาละมันมันเป็นแบบ
ด้วยอ่ะ ตกเลขอ่ะ
detail ย่อยเข้าไป
อ่าใช่ครับอันนี้อันนี้คนส่วนใหญ่ถ้าเกิดเล่นก็พอจะไปคร่าวๆครับก็คือ
อืม อ๋อไม่ยากมาก
ยิ่งละ อ่าไม่ไม่ยากมากครับเอ่ออันนี้คือจะเป็นไอ้ที่สะท้อนเวทอะครับ
อันนี้คืออะไรอะคะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ใส่ให้เพื่อน
ก็คือใส่ให้เพื่อนในทีมแล้วคือเวลาใครใช้เวทมาก็คือจะสะท้อนกลับไปหาคนคนนั้น
เปอร์เซ็นต์สะท้อนนะฮะ
อืม
ก็คือสะท้อนเลยครับ
สะท้อนเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับก็คือสะท้อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือใส่มาเท่าโดนมาเท่าไหร่ก็คือกลับไปเท่านั้นเลยอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแต่คือมันมันมันก็จะอยู่ได้แบบว่ากันได้กี่กี่ทีอันนี้ก็คือยังยัง
อ๋อมันมีแบบ
มันมีระยะระยะ
ระยะเวล
อ๋อระยะ
เวลากันนะครับการ
ามี
เวลาอยู่ด้วย
สักสี่ห้าทีพอเด้งกลับไปปุ๊บก็จะหมดหมดแล้วก็ใส่ให้เพื่อนเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อเหมือนมี cooldown อย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือ skill อันนี้ผมแล้วก็อีก skill หนึ่งที่ที่คิดว่าสำคัญกับการใช้ก็คือ skill นี้ครับ
มันคือ
อ่า มันคือ skill ที่เอ่อสามารถกันกันเอ่อ damage ทุกอย่างได้หนึ่งครั้งครับ
อ๋อ
damage ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหนก็ตาม
ตีธรรมดาหรือว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เวท
คือไม่ได้เหมาะกับการจะจะไปเอ้ยไป
เออไปเก็บเวลไปอะไร
ไปเก็บพวกเก็บว่า
อ่ะเก็บอ่ะเก็บ
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่จำเป็น
เก็บเวลถือว่ามีมีเก็บเวลมี skill ที่เหมาะอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อก็มีเหมือนกัน
อย่างถ้าเกิดเราเก็บเวลไปปุ๊บเราเอาหา SoulLinker ไปคู่กัน
อือ
ฮะ
สองคน
หือ
พอ buff ให้กันปุ๊บมันมี skill skill หนึ่งคือ skill นี้ครับ
นี่เหมาะกับการหาคู่เลย
นะไปคู่กันผัวเมีย
อ่า
คู่กัน
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
เออใช่
skill ที่ตายแล้วฟื้นนะครับเหมือนคล้ายๆชุบของของพีทนะครับ
อ๋อ
ครับ
อือหือ
ก็คือสมมุติว่า SoulLinker buff ให้กันสมมติไปเก็บเลเวลเพื่อน
ฮะ
อืม
เราก็ใส่ท่านี้ให้เพื่อนมันก็จะมีระยะเวลาของมันเมื่อไหร่ที่เพื่อนเราตายปุ๊บมันก็จะเด้ง auto เลย
มาอีกหนึ่งอาชีพ
Gunslinger อ่า
Gunslinger อันนี้เป็นยังไง
อาชีพนี้มาเป็นยังไง
มาดูกันมาดู
ดู
อาชีพนี้มันถ้าพูดกันตามตรงคือมันคือ
ที่
hunter ถือปืนนะครับ
อืม
มันเป็น
Hunter แต่ก่อนถือถือ
กันไง
ถือธนูครับ
ธนู
ธน
ใช่
แต่เปลี่ยนูจากธนูเป็นปืน
เป็นปืนแทน
ซึ่ง skill อะไรก็คล้ายๆ
มันเป็น
Hunter อย่างนี้เหรอ
มันอาชีพนี้มันเหมาะกับการเก็บเลเวลมากกว่าครับ
อ๋
เพราะว่า skill
อืม
อ
skill ลูกเล่นมันมันลูกเล่นเยอะกว่า hunter
แต่ก็สามารถจะไปใช้ใน Guild Wars ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับแต่เหมือนจะไม่เหมาะไม่ค่อยนิยม
แต่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
ไม่ค่อย
เท่าไหร่
อ่ะ
นิยม
นิยมกับการเก็บเลเวลมากกว่า
มาดู stat กัน
อ่ะมาดู stat กันนิดนึงว่าเป็นไงมั่ง
นะฮะ ต้องเน้นยังไงอะสมมติไปเก็บเวลแล้วกันนะ
ตัว ตัว status ก็เหมือนเหมือน hunter เลยครับ
อือหือ
เล่นเน้นไปที่ทาง Dex
เอ จี Dex
ครับใช่
อ๋อเน้นทางนั้นแทน
นี่ ไม่ต้องคิดมากครับหวด Dex เก้าเก้าไปเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs>
เอาสุดเอาให้สุดทาง
เอาให้เต็มที่
ถ้าเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรสุดซอย
สุดซอย
<laughs> อ่ะ
ส่วนเรื่อง skill skill ที่แนะนำให้ใช้น่าจะเป็น Full Blast
Full Blast
มันยิงแรงครับ
อ๋อทำให้ยิงแรงขึ้น
แล้วก็ Desperado
ความ
skill นี้เป็น skill ยิงหมู่ครับ
ไวเหรอ อ๋อยิงหม
อ๋อ
เหมือนกับลากมอนมาแล้วก็ยิงทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ู หลายๆตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
อืม
อ๋อลากมาเป็นหมู่คณะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับผมสาม
สามอาชีพ
สามในหกอาชีพใหม่
อ่าอุ้ยน่าสนใจโดยเฉพาะ Ninja า
อ่าซึ่ง มีอะไรมั่ง Ninja SoulLinker แล้ว Gunslinger
เกอร์
นี่เลย
ใช่ครับ
แต่เห็นอ้นบอกว่าท้ายสุดไม่พ้น
สามอาชีพนี้
Ninja ที่ฮิตมาก
ใช่ครับ
ฮิตที่สุดแล้ว
เฮ้ย ก็มันเท่อย่างนั้นไง
ก็โอ้โหเท่จะตาย
อ่า
อะไรที่มันเหมือนกองหน้าฮิตหมดในบ้านเราอ่ะ
แต่ว่าเท่นะแต่ว่ารายละเอียดก็เยอะนะ
อ่าใช่ กว่ากว่าจะอันนี้ได้ต้องมีโซออฟนะฮะ
เอออะไรที่ฮิตก็อย่างนี้
อย่างนั้นอย่างนี้
กว่าอ้าวไม่งั้นมันก็ไม่ไม่ฮิตขนาดนี้ใช่ไหมพี่แม่น
ใช่ ครับผมแต่แต่ท้ายสุดแล้วก็แล้วแต่
ความถนัด
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
เนาะ เอา
อืม
ที่
ไปเอาไปประยุกต์ใช้
เอาไปประยุกต์ใช้ อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆ
ครับผม
นะผมว่าแชมป์โลกเราเล่นยังไง
นะคะ ประมาณนี้หรือจะเล่นสูตรเดียวกับแชมป์โลกก็ได้ เราไม่ว่ากันแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับช่วงหน้าที่เราจะมาคุยกันด้วยนะพี่แว่น
<laughs> ครับผม ช่วงอะไรเอ่ย
ช่วงคุยเล่นเมนเกียนที่ว่าเรื่องของดวงกับฝีมือ
คุยเล่นแม่งเกม ดวงกับฝีมือ
ใช้ตามเขาก็ได้แต่ก็แล้วแต่ดวงกับฝีมือ
ครับผม
เออเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเขายังอยู่กับเรานะทั้งสามคนเลย
ครับผม
รู้ยังว่าหากคุณเป็นเกมเมอร์ที่คลั่งไคล้โลกโซเชียล ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงใน Playpark Connect โปรแกรมที่รวมเอาทุกช่องทางความบันเทิงแห่งโลก Online มาไว้ในที่เดียว ทั้ง Facebook Skype และโปรแกรมเสริมเอาใจคอเกมอย่าง TeamSpeak Video Recorder ให้คุณได้เล่นพร้อมแชทโชว์ชิวแถมอัปโหลดได้ในเวลาเดียวกันเลย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Playpark ดอท คอม แล้วเจอกันนะเจ๊วัยรุ่น Ragnarok Online สอง เปิดสังเวียนให้ไฟกันอีกแล้ว แต่คราวนี้ได้ซัดกันเป็นทีมเลย กับระบบใหม่ปาร์ตี้ พี วี พี สุดมัน Master จีฮุน Training Camp ที่ให้คุณรวมกลุ่มนัวกันแบบ ห้าต่อ ห้า แถมมี monster มาร่วมแจมอีกนะครับ ประกาศสักดาได้แล้ววันนี้
กลับมาแล้ว
คุยเล่นเป็นเกรียน
นะจ๊ะ
นะฮะ กับ topic ที่ว่าอะไรนะ
topic นี่น่าสนใจมากคือมันเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเลยอ่ะมันเถียงกันแบบไม่รู้จบ
ไม่รู้จบฮะ
topic ของเราวันนี้เนี่ยคือระหว่างดวงกับฝีมือในการเล่นเกมเนี่ยคุณคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากัน
นั่นนะสิครับก่อนที่จะมาฟังความเห็นของเราห้าคนไปดูความเห็นของทางบ้านก่อนว่าแต่ละคนรู้มีความเห็นยังไงกับ topic นี้
ไปดูเลย
ฝีมือครับ
ฝีมือครับดวงมันก็ไม่ช่วยชนะหรอกครับ
ทั้งสองอย่างครับฝีมือครับผมถ้าฝีมือไม่เจ๋งจริงก็คงแบบไม่ชนะกันหรอก
ฝีมือครับผมว่าฝีมือมากกว่าครับเรื่องดวงมันก็ต้องอยู่อยู่ที่ทีมด้วยครับว่าทีมจะจะเล่นยังไงครับถ้าเกิดเจอทีมไม่ดีก็คือไม่ดีเลย
ฝีมือครับ
ผมว่าฝีมือครับ
ฝีมือครับ
ฝีมือเนี่ยครับพรสวรรค์กับพรแสวงเนี่ยผมว่าพรแสวงเหนือกว่าพรสวรรค์นะ
ผมว่าฝีมือนะครับไม่รู้เหมือนกันดวงมันไม่ค่อยจะช่วยเท่าไหร่
เออแต่เราต้องมาถามสามคนนี้
ใช่
แชมป์โลก
แชมป์โลก
ว่าเขาจะคิดว่ายังไง
ถ้าต้องเลือกผมเลือกดวงครับ
เนี่ย
อย่างน้อยถ้าเกิดดวงดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ
เห็นไหม
ดวงดีมีชัยไปกว่าครึ่งหมายถึงตอนไหนบ้างฮะจับฉลาก
จับฉลากสำคัญก็คือการจับฉลากแล้วก็ตอนเล่นอยู่เราไม่รู้ว่าเราจะเจอช็อตที่เราแบบว่า
ช็อตมหัศจรรย์
ใช่ที่เราไม่รู้
ช็อตที่ไม่ได้ซ้อมมา
ที่ได้เล่นอยู่ว่า พอตายปุ๊บก็แม่งโป๊ป่ะวะ
ถ้าเราดวงดีก็คือปุ๊บไอ้หุ้ยเมื่อกี้กูนึกว่ากูตายแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ดวงโคตรดีเลยว่ะเอออย่างนี้
ดวง
น้อง
นี่นี่แสดงว่าฝีมือมีอยู่แล้วก็เลยเลือกดวง
แสดงว่าถ้าเผื่ออีกสองคนเลือกฝีมือที่แสดงว่าฝีมือ
อ่ะเคโร
เคโรเคโร
อย่างตัวผมเองก็ดวงนะครับเพราะอย่างจับฉลากก็ต้องใช้ดวงวัดใจเรื่องคอมพิวเตอร์ที่เล่น เพราะว่าจะ lag กระตุกหรือเปล่า
ต้องไปดูอีกว่าไปเจอเครื่องแบบไหน
ใช่โดนคอมพิวเตอร์กระตุกขึ้นมาก็ฝีมือดีก็เล่นไม่ออกเหมือนกัน
เออใช่ใช่ดวงนะสุดท้าย
ก็ดวงเหมือนกันครับ
นะ
เขากลัวว่าข้อใดไม่เข้าพวก
กลัวโดนเด้งกลัวโดนเด้ง
เดี๋ยวโดนเด้งอ่ะ
ต้องบอกด้วยว่าดวงนี่ต้องต้องไล่ก่อนเลยว่าดวง
แล้วทำไมทำไมถึงเลือกดวง
ถึงเลือกดวง
อ๋อพอดีช่วงก่อนที่จะได้มาแข่งขันในประเทศไทย
ครับ
ในทีมนี้ก็ได้คัดตัวพอดีก็รอดเพราะดวงด้วยแหละครับ
คัดอาชีพของสายนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วท้ายสุดนี่มาลงเอยได้
ชนะผลโหวต
ชนะผลโหวต
ดวง
เออ
เมย์อะ
ดวงไงน้องบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วไม่งั้นอ่ะถ้าพี่แว่นไม่มีดวงพี่แว่นไม่มีทางชนะน้องหรอก
น้องเมย์เลือกดวงใช่ไหม
ดวงยังไงก็ต้องดวง
ถ้าเป็นพี่แว่นนะพี่แว่นเลือกอะไรดีพี่แว่นขอเลือก
พี่แว่นอย่าสับสนนะ
หักหักหักมุมแล้วกันขอเลือกอ่า
ฝีมือ
อ่าขอเลือกฝีมือแล้วกันเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
พี่แว่นมองว่าท้ายสุดถ้าพวกเก่งจัดๆจริงๆอ่ะ
ต่อให้ดูตัวยังไง
พี่แว่นเคยไปแบบแข่งไอ้อย่าง DreamHack อะไรต่างประเทศเยอะแยะอย่างเงี้ยคือพวกเก่งจัดๆส่วนมากนะทีมระดับโลกเขาจะไม่ค่อยแคร์
ไม่แคร์หรอก
คือแบบอารมณ์แบบฝรั่งด้วยเนาะแต่ท้ายสุดฮะมันประกอบกันทั้งคู่
มันต้องแบบ ครึ่งครึ่งๆนะน้องว่า
บางทีฝีมือมาเปี่ยมล้นเลยฮะ ดวงไม่ดี
ดวงไม่ดีอย่างเงี้ยเออบางทีแบบเราเห็นทีมเก่งๆอ่ะที่แบบน่าจะต้องไปเจอกันในรอบแบบท้ายๆอ่ะแต่ดันจับฉลากมาเจอตั้งแต่รอบแรกทำให้ต้องตกรอบตั้งแต่รอบแรกก็มีนั่นก็คือ
ฟุตบอลนะครับ
เออ
กรุ๊ป group of death อะไรเงี้ยที่เราเจอเจอ
ต้องมีเนาะทุกรายการ
ต้องมีแล้ว
อ่ะแต่วันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ
แชมป์โลก
แชมป์โลก
Ragnarok World Championship ปีล่าสุดนะ
ใช่แล้ว
ทีม NON APPEARANCE ผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาอีกแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรโอ้ยคราวหน้าคราวหน้า
ฮะ
เราจะไปบวกกันข้างนอก
ใช่เลยคราวหน้าเราออกไปข้างนอกนะฮะ
เออเราออกไปเจอโลกฟ้าง
แต่ก็ยังเป็น Ragnarok อยู่นะ
ใช่แล้ว
แต่จะเป็น
ยังไง
Ragnarok อะไรนั้น ขออุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนมาติดตามกันในครั้งหน้า แต่ว่าจะติดตามได้ยังไงก็นี่เลยทุกวันเสาร์
สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ rerun ทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง
ค่ะ
ยูทูบ ดอท คอม มา search คำว่า Playpark Channel
นะ
หรือว่าแฟน
Facebook
เพจ Facebook ก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Asiasoft แล้วก็ติดตามเพจของน้อง ๆ ได้
อ่ะอีกรอบ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช destraction ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าก็สามารถพูดคุยไปขอเข้าคิวขอลองฝีมือได้
ไปขอคำแนะนำเขาได้
แล้วยิ่งช่วงนี้มีกิจกรรมนะครับแจกของพวกที่ผมไปญี่ปุ่นมา
เฮ้ยกดไลค์เอ้ยกดเอ้ยกดมือถือไหนกดไลค์เอา
โอ้ พวก พวกหนังโป๊งหนังโป๊อย่างนี้เหรอ
ใช่
เออจริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
แนะนำครับ อันดับเบอร์เบอร์หนึ่ง
เฮ้ย ขอหลังไม้แล้วกันหลังไม้
หลังไมค์อ่ะอ่ะยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะกับรายการ
Oh My Game
วันนี้เมย์พี่แว่นแล้วก็แขกรับเชิญของเราสามคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีครับ